สาธิตวิธีการปอกกระเทียมและหอมแดงนะคะ อ่า เราใส่ลงไปในกล่อง
พี่ว่าหอมแดงอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะ
เออ นี่ลองหอมแดง
แต่ลูกแต่ลูกจะเสียงดังนะเป็นไรปะ
เออ เออ ดูดิหอมแดงได้ผลไหม
ไม่รู้ รู้แต่กระเทียมอะกระเทียมแบบหลุดมาเป็นนั่นเลย
โอ
ไงกระเทียม้หลุดไป
ยกระเทียมมันหลุดออกมาเป็นอย่างนี้เลยอะช้าๆดูกระเทียมหน่อย
นี่กระเทียม
โอ้
หอมยังไม่หลุด
เอาแต่หอมสำเร็จไหม หอมไม่ได้นะ
หลุดบ้างแต่ไม่นั่นอ่ะหอม
เออ
ก็หลุดนะเนี่ย
เออว่ะ เอ้ย แต่ว่าอาจจะต้องนานกว่านี้ถ้าเป็นหอมแดง
ใช่ ใช่อ่ะเดี๋ยวลอง ใส่ไปสักหน่อย